นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่พวกเราเอาของมานะครับเดิมชื่อโรงเรียนว่าบ้านดงตาหวานแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น พิทักษ์ปัญญานะครับเป็น ชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาราชนะครับหรือว่าสมเด็จพระเจ้า สมเด็จพระเทพที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนของ ตชด นะครับในจังหวัดอุบลราชธานี
นอนรถไฟมาครั้งนี้นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีลุงและก็พี่เปียกพี่ก้อยรวมทั้งเพื่อนๆนะครับ มาสองโรงเรียนด้วยกันนะครับและนี่เป็นโรงเรียนที่สองครับเดิมชื่อว่า โรงเรียนบ้านดงตาหวานนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นพิทักษ์ปัญญาละ ชื่อพระราชทานนะครับนี่ก็คือข้าวของที่เราเตรียมมาให้กับเด็กๆนะครับจริงๆก็จะมีข้าวสารอาหารแห้ง ที่มาให้กับทางโรงเรียนด้วยนะครับเอาไว้ใช้ ในการ เลี้ยงดูเลี้ยงเด็กๆนะครับ
สวัสดีครับ ชั้นอะไรกันแล้วครับป ห้า เหรอครับป ห้า งั้นต้องท่องภาษาอังกฤษได้ เอาไหนลองท่อง Z ถึง A สิ อ้าวไหนว่าท่องได้ เอา Z ถึง A ครับ Z ถึง A อ่างงงงเอางั้นเอากอไก่ถึงฮอนกเอี้ยงก็ได้ มีบอฮอนกเอี้ยง ไม่มีมีฮอนกคู่เอางี้แสดงว่าต้องคูณเลขได้ใช่ไหมครับ อ่างั้นแม่สิบสามมา สูตรคูณแม่สิบสาม
สามหนึ่งเป็นสิบสามสิบสามสองเป็นยี่สิบหก สิบสามสามเป็นสามสิบเก้าสิบสามสี่เป็นสี่สิบสองสิบสาม
เดี๋ยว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 สิบสามสี่เป็นเท่าไหร่นะ
สี่สิบสาม
ตกรอบสิบสามสามสามสิบเก้าสิบสามสี่สี่สิบสองยังไงเรา ตกรอบอ่ามาทางนี้ทางนี้ เอาแม่ ไปไหนละเนี่ย ตกลงปิดเทอมหรือยังครับวันนี้ ปิดเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้ให้มาเรื่อยๆแล้ววันนี้เขาบอกว่ามีอะไรครับวันนี้ มีดาราจะมาเห็นดารายัง เอาไม่รู้จักคนนี้เหรอ ว้า ไม่เคยดูหนังผีก็ดิ เอาไม่ตลกด้วย ไม่ตลกด้วย ฮะ อ่าสูตรคูณแม่สิบสามมาใครท่องได้สูตรคูณแม่สิบสามอ่ามา สิบสามเจ็ด อ่างงงง
มันหลับก็ได้ สามหนึ่งเริ่ม
อ่าเริ่มสิบสามหนึ่งก็ได้อ่ะสิบสามหนึ่ง
สิบสามหนึ่งเป็นสิบสามสิบสามสองเป็นยี่สิบหกสิบสามสามเป็นสามสิบเก้าสิบสามสี่เป็นห้าสิบสอง สามสิบสิบสามสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามสิบสามสิบสองเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก
อ่ะตบมือดิ เก่งมาก แม่สิบเจ็ด
โอ้ยไม่สิบเจ็ดจำไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้ได้
อ่าเอางี้ เดี๋ยวแข่งบวกเลขแข่งแข่งเลขกันใครตอบได้ตอบเลยนะ ไปไหนแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ เอาคิดพร้อมกัน หนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า คูณสอง คูณสาม คูณศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับ
ศูนย์ ไปเรื่องนึงแล้วก็หนึ่ง
ถูกต้อง เอางงเกาหัว เอา
ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์
แมน
ศูนย์เบิร์ดแล้วก็หนึ่งใหม่ งงเลยเราจะข้าม
อ่ะเดี๋ยวมาดูแท้งน้ำเนี่ยนี่แท้งน้ำใช่ไหมอ่า วันน้ำดื่มไว้ทำอะไรได้บ้างครับ ข้างในข้างในแท้งน้ำมีอะไร
น้ำน้ำ
มีเครื่อง มีจิ้งจกไหม จิ้งจกภาษาอีสานเรียกว่า
กับแก่
ตกลงขี้เกียจหรือกับแก่
ขี้เกียจ
จิ้งจก
ขี้เกียจ
ขี้เกียจและตุ๊กแก
กับแก่
กับแก่แล้วสิงโต
สิงโต
สิงโต เสือ
เสือ
บอแม่นเสียเหรอ
เสีย
เสียบอ
เสียหุ่นทาง
ตกลงเสือหรือเสีย
เสือ
เอาแล้วเสีย
เสีย
เอาแล้วเกลือเกลือ
เกลือ
บอแม่นเกียร์เหรอ เอ้า ทำไมเข้าใจว่าเป็นเกียร์มาโดยตลอด เกลือเหรอ เกลือที่เค็มๆมานะ ไม่ใช่ภาษาอีสานก็คือเกลือ อ๋อ แล้วอะไรอีกอะ นกนกฮูก
นกฮูก
นกฮูกก็นกฮูก
ค่ะ
อ่า
ปีดปี
นกกระยาง
นกกระยาง นกขายาว นกขายางนกกระยาง
นกกระย่าง
นกกระย่าง
นกอะไรอีกอะนกหวีด
นกหวีด ลูกหวีด ลูกหวีด
นกหวีด นกหวีด นกหวีด
ลูกหวีด ลูกหวีด ลูกหวีดก็ได้นกหวีด
อ๋อโอเคโอเคอ่าอะไรอีกอะ
มะขาม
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 เอ่อสับปะรด
สับปะรดบักนาดบักนาด
มะละกอ
บักฮู
โอ้
สู้สู้
แล้วนี่ไม่ต้องเรียนกันเหรอครับ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เอาให้ชัวร์ เจ็ดสิบห้าจังหวัด มีจังหวัดอะไรบ้าง
บ่หูครับ
บะหูครับหายไปไหนสองจังหวัดครับ
ไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีตังค์ครับ
โอ้โห <laughs> ไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีตังค์เอ้ยเข้าใจมุกไหม
เข้าใจ
เออ มีเจ็ดสิบเจ็ดตอบถูกเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีประชากรชื่ออะไรบ้าง
นายกลุงตู่
ชื่อลุงตู่ เหรอลุงตู่ชื่อจริงชื่อ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไหนใครใครป หก มีไหมมีป หกไหม
ไม่มี
มีป สองไหม
มี
ไหนป สองอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
ไม่เอาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ดิ
ไม่มี
ปหนึ่ง
ไม่มี
ปสามปสี่ ปสามปสี่ปห้าแล้วบ้านอยู่ตรงไหนกันครับ บ้านอยู่ไหนกันครับ
บ้านภูเขา
เดินมาปะเนี่ยมาเรียนอ่ะ
ไม่ ขี่มาครับ
ขี่ม้ามา
ขี่รถจักรยาน
อ๋อขี่ขี่จักรยานมาแล้วจักรยานจอดไหน
จักรยานยนต์ครับ
จักรยานยนต์
ครับ รถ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 รับส่งครับ
อ๋อ
รถยนต์ก็บอกว่ารถจักรยานยนต์
แล้วมามายังไงรถรถยนต์ไปรับมาตรงนี้
ค่ะ
มีคุณครูกี่คนครับที่นี่
เจ็ดเจ็ดแปดแปดเดี๋ยวแปดขวาโน่นสิบสิบแปดแปดสิบแปดเก้าครับแปดเก้าครับ
มีเก้าคน
แปดครับแปดครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้กันเองนะครูดุไหม
สิบเก้าไม่ไม่
ไม่ดุเลยเหรอ
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหมไม่ดุเลย แล้วครูใหญ่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริง ชื่อจริง
ชื่อเล่นก็ได้
ครูหวีครับ
ครูหวี
พันตำรวจ พันตำรวจค่ะสุภาษีเลื่อนยศ
อ้าวคุณครูเรียกแล้วไปรวมไปแล้วรวม อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเด็กๆนะครับ ก็ใสๆน่ารักน่ารักอย่างนี้แหละเด็ก
ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนพิทักษ์ปัญญาหรือว่าบ้านดงตาหวานเนี่ย ก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับการช่วยเหลือระดมกันมาของมูลนิธิเพื่อนศิลปินนะครับ ก็นำโดยพี่ไก่วรายุทธ พี่เปียกมาตราสมมาตรไพหิรันนะครับแล้วก็จะมีพี่เป็ดนะพี่เป็ด เป็ดเชิญยิ้ม นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับก็ ระดม สรรพกำลัง <laughs> จากเพื่อนๆศิลปินดารานะครับแล้วก็มาช่วยกันจะเห็นว่าเด็กๆนี่มีเกือบร้อยคนเลยนะครับก็มาจากในเด็กในบริเวณนี้แหละครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ตำรวจตระเวนชายแดน นะครับก็จะเห็นว่า เงินเดือนก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ต้องมาดูแลช่วยเหลือเด็กๆก็ ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายทุกๆท่านที่ทั้งเอ่ยนามแล้วไม่ไม่ได้เอ่ยนามไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ
ก็ วันนี้พวกเรานะครับ ทาว Together ของบริษัท เอ เอ นะครับ แล้วก็รวมทั้งมูลที่เพื่อนศิลปินที่มามีส่วนในการที่จะ มาเยี่ยมโรงเรียนนี้ด้วย พวกเรามาจากส่วนใหญ่มาจากทั้งหมดนะครับมาจากบริษัท เอ เอ นะครับแล้วเราก็ไปทำที่โรงเรียนบ้านหวาฮีไปแล้ว วันนี้ก็มาเยี่ยมโรงเรียนพิทักษ์ปัญญาใช่ไหมโรงเรียนชื่อใหม่
พิทักษ์ปัญญาค่ะ
ครับ ณ ดงดงตะหวาน ก็ด้วยความที่เรียกอะไรเขาบอกว่าพวกเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาต่างจังหวัดกันบ่อยมาก แล้วก็มาได้มาดูโรงเรียนเพื่อมาดูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในของพระของสมเด็จพระเทพนะครับ ที่ ที่เรียกอะไรเป็นโรงเรียนใหม่ ผมก็เชิญชวนพวกน้องๆที่มาและ หลานๆเด็กๆด้วย ก็ให้มาดูว่าโรงเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ร้อยตำรวจโทหญิงสุธาสินีเสริมสุขนะคะ ครูใหญ่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพิทักษ์ปัญญานะคะ วันนี้ก็ รู้สึก ดีใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ที่ พี่เปียกนะคะ พี่ก้อยแล้วก็คณะได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่ง โรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนเปิดใหม่นะคะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สอง เปิดเปิดเรียนครั้งแรกก็มีเด็กประมาณเจ็ดสิบคนนะคะ พอผ่านมาได้หนึ่งปี ปีปีนี้เป็นปีที่สองเด็กถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็มีเด็กจำนวนเก้าสิบสามคนนะคะ ซึ่งแนวโน้มจริงๆแล้วปีปีการศึกษาหกสามนี่ก็จะประมาณประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะคะ ที่ที่มา แจ้งความจำนงว่าจะมาเรียนกับเรานะคะ ก็ในวันนี้ก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณคณะนะคะ ที่ได้มา มอบสิ่งของมาเติมเต็มมาสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ ตชดของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอากนิชยถา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในนามตัวแทนนักเรียน ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพิทักษ์ปัญญา หนูและเพื่อนๆรู้สึกดีใจที่ท่านผู้ใหญ่ใจดี มามอบสิ่งของให้กับพวกเรา หนูและเพื่อนๆ ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน หนูขอให้เพื่อนๆ ปรบมือเพื่อเป็นการตอบแทนท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถาม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ปูไทย มีปูจีนไหม ไม่มี โอเค แล้วทำไมได้ปูไทยมาสามห่อ เพราะว่า เขาให้สามห่อเลยเหรอ ชอบอันไหนที่สุดครับ อันนี้ อันนี้คืออย่างนี่ วิตซี มันคืออะไรครับ วิตามินซี กินแล้วจะทำให้ ดีมาก แล้วมีอะไรอีก อันนี้ไง อันนี้เป็น อะไรนะครับ น้ำส้ม โอเค จะกิน จะกินกี่วันหมดเนี่ย ไม่ถึงวัน จะเอาไปแบ่งใครบ้างครับ แบ่งน้อง น้องอยู่ไหน น้องอยู่บ้าน โอ้ น่ารักมาก โอเค น้องชอบกินปูไทย มีน้องกี่คนครับ สองคน แล้วอะไรให้ อันไหนให้น้องบ้าง อันนี้ให้น้อง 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 อันนี้ก็ให้น้อง แล้วหนูกินอันไหนลูก อ๋อ โอเค ดีมาก ชอบอันไหนที่สุดครับ
ผมมากันนี่ครับ
มักอันนี้
ชอบอันนี้ครับ
มันคืออะไรครับ
ขนมครับ
ขนม อันนี้ชอบอันนี้ เพราะว่า เคยกินไหม อันนี้ อันนี้อร่อย ได้ปูไทยมาไหม ปูไทย ไม่มีปูไทยเหรอ อ๋อ มีปูไทย นี่ อ๋อ นี่ นี่มีปูจ๋า จะกินกี่วันหมดเนี่ย
วันเดียวครับ
วันเดียวก็หมด เอาไปแบ่งใครไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่แบ่งใครด้วย
มีแล้วครับ
อ๋อ คนอื่นมีแล้ว
เอาแบ่งให้ครูครับ
อ๋อ แบ่งให้ครู น่ารักมาก มีน้องเล็กอยู่บ้านไหม มีน้องอยู่บ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มี มีพี่ไหม
ครับมีครับ
มีพี่
มีน้อง
อ๋อ โอเค
ก็มีคนจะให้
โอเค ดีมาก หลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้วนี่เด็กอนุบาล เด็กอนุบาล พี่ทานข้าวแล้วใช่ไหมครับ ครับผม ครับ ลุงกำลังเดินไปที่โรงอาหารนะครับ โรงเรียนมีพื้นที่เยอะนะครับ อ่ามี พี ที ด้วยนะครับ พี ที กับโมโน ศาลาไอโอดีน อ่า เด็กๆมากินข้าวกันเข้าแถวตักข้าว เฮ้ยอันนั้นใครอ่ะอันนั้นใครอ่ะ ไม่ใช่โอ้โหจะไม่เห็น ไม่น่ามาเห็นเลย เอ้ามีจิโก้เดินผ่านตีเลยไหมน้องเรา ตีเลยไหม เฮ้ยเพื่อนอิ่มแล้วอ่ะ ขอเติมน้ำ ถ้าไม่อิ่มทำไงไม่อิ่มเติมได้ไหม จนกว่าจะอิ่มเลยใช่ไหมแต่ห้ามเหลือ อ๋อ ทำไมมานั่งคนเดียวครับ
คนก็บอกเรื่อง
เล่าเรื่องขี้
มีครับคนนี้
อ้าว แล้ว
บอกว่าง่ายก็บอกว่าบอกแล้วมึงว่า อ่ะมึงว่ามึงก็บอก
หมูอุตส่าห์หนีมาแล้วตามมาทำไมเนี่ย
เขาก็บอกครับ แล้วมึงตามมาอย่าง เนี่ยมึงอาปากให้มึงเบิ่งไม่ได้อ่ะมึงหัว หัวเรื่องอะไร
อ้าวกินไปก่อนดีกว่าถ้าทางลุงอยู่จะไม่ได้กินข้าวกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เด็กๆจะมาทำอะไรกันลูก ทำอะไรกันครับแปรงฟัน
แปรงฟันครับ
แปรงโอ้โหแปรงด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แปรงใครแปรงมันใช่ไหม ห้ามขอยืมกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้ เวทค่ะ
เอาทำไมไม่ปิดน้ำล่ะลูกเนี่ย
ปิดน้ำแล้ว บ้าแม่บ้าบ้า บ้า
<laughs> <laughs> ไม่แกล้งเพื่อนด้วยเว้ย
อย่าเพ้อเว้ย วันวันไปแล้ววันวันตะบัด วันวันตะบัด ปัดวันวันตะบัดตะบัด
หมูไปหมดแล้ว หมูไปเบิดแล้ว เฝ้าเฝ้าแน่ เฝ้าเฝ้าแน่
เอา
โอ้ยยังไม่เกลี้ยงเลยอีหนูปากยังเลอะอยู่เลย เฝ้าเฝ้าแน่พอแล้ว เดี๋ยวไปบอกคุณครูดีกว่าเล่น
บ้า
เร็ว <laughs> อยู่นี่ขำทั้งวันแน่เลย น่ารักดีครับ เป็นธรรมชาติ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสองโรงเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นครั้งแรกของลุงเลยนะครับที่ได้มาแวะเยี่ยมเยียนโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเจ้าภาพคืนนี้แหละครับตำรวจตระเวนชายแดนที่ จัดครูมาสอนนะครับในถิ่นทุรกันดารแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เปียกพี่ก้อยด้วยนะครับที่พาลุงมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ ลุงเองก็เชื่อว่าการศึกษานะครับจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะพัฒนาทำให้คนไทยและประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างยั่งยืนมากกว่าเงินทองด้วยซ้ำไปนะครับ ครับและในคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยมีโอกาสก็ช่วยกันทำบุญให้กับโรงเรียนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มีข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอย่างนี้ก็จะมา เผยแพร่ให้พวกเราได้ดูได้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านครับฝากติดตามช่อง YouTube Channel Waithong ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ